สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินและสนใจมากๆ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ โดยเราจะอ้างอิงจากเนื้อหาที่ได้มาคือ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาปริศนาและวิทยาศาสตร์
ค่ะ เป็นหัวข้อที่แบบว่าคลาสสิกตลอดกาลเลยนะคะ เรื่องความลึกลับเนี่ย
ใช่ครับ คือภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็คือ พื้นที่ในแอตแลนติกเหนือ แถวแถวเบอร์มิวดา ฟลอริดา ปัวโตริโก 3 จุดนี้ ที่แบบเรือหายเครื่องบินหายลึกลับมาก
อืม ซึ่งจริง ๆ แล้วบริเวณนั้นเนี่ย การจราจรทางน้ำทางอากาศค่อนข้างจะหนาแน่นมาก ๆ เลยนะคะ
นั่นสิครับ มันเลยยิ่งน่าแปลกใจ เอาละครับ วันนี้เราลองมาแกะรอยกันดูหน่อย ว่าเรื่องเล่าต่างๆ ที่เราเคยได้ยินเนี่ย พอนำมาเทียบกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ หรือสถิติต่างๆ ในเอกสารแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าตำนานนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆ แต่ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันอาจจะให้ภาพที่ต่างออกไป คือมันเหมือนค่อยๆ เปิดดูทีละชั้น ว่าจริงๆ แล้วข้างในมันคืออะไรกันแน่
ครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างในเอกสารก็พูดถึงเคสคลาสสิกเลย อย่างเที่ยวบิน 19 ปี 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิด 5 ลำหายไปหมดเลย
ใช่ค่ะ และที่น่ากลัวกว่าคือ เครื่องบินค้นหาที่ตามไป ก็หายไปด้วยเหมือนกัน
โห ใช่เลยครับ หรือเก่ากว่านั้นก็เรือ USS Cyclops ปี 1918 อันนั้นก็เรือใหญ่มาก ลูกเรือ 300 กว่าคน หายไปเฉย ๆ เลย ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งนั้น
ฟังแล้วก็ขนลุกนะคะเรื่องพวกนี้
จริงครับ ฟังแล้วมันก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้ววิทยาศาสตร์พอจะมีคำอธิบายที่เป็นไปได้ไหมครับสำหรับเหตุการณ์ที่มันดูประหลาดมากๆแบบนี้
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือถ้าเรามองภาพรวมจากข้อมูลที่มีเนี่ยคำอธิบายส่วนใหญ่มันจะชี้ไปทางปัจจัยธรรมชาติ หรือไม่ก็ปัจจัยทางเทคนิค มากกว่าจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติค่ะ ถึงแม้เรื่องราวมันจะฟังดูน่าตื่นเต้นกว่าเยอะก็ตาม
ครับ แล้วปัจจัยที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ อย่างแรกที่พูดถึงบ่อยๆ เลยก็คือทฤษฎีเรื่องก๊าซมีเทน หรือมีเทนไฮเดรตใต้มหาสมุทรนะคะ
อ๋อ ที่ว่ามันปะทุขึ้นมาจากก้นทะเล
ใช่ค่ะ พอมันปะทุเป็นฟองก๊าซขนาดใหญ่เนี่ย มันทำให้ความหนาแน่นของน้ำลดลงกระทันหัน เรือก็อาจจะสูญเสียการลอยตัวแล้วจมลงเร็วมาก หรือถ้าก๊าซมันลอยขึ้นไปในอากาศก็อาจจะส่งผลกับเครื่องยนต์เครื่องบินได้เหมือนกัน
โห ฟังดูเป็นไปได้นะครับเนี่ย เรื่องก๊าซมีเทน แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ สภาพอากาศแถวนั้น คือขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรง แปรปรวนง่าย พายุมาเร็ว กระแสน้ำก็เชี่ยวคาดเดายาก
อ๋อ พวกพายุฉับพลัน คลื่นยักษ์ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ พวกนี้สามารถสร้างความเสียหายหนัก ๆ ให้กับเรือหรือแม้แต่เครื่องบินที่บินต่ำ ๆ ได้ง่ายมาก
อืมอืมเข้าใจได้ครับ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องความผิดปกติของเข็มทิศที่เรียกว่า Iconic Line
Iconic Line คืออะไรล่ะครับ
คือมันเป็นแนวเส้นสมมุติบนโลกนะคะ ที่พาดผ่านแถวแถวสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพอดี ซึ่งตรงแนวนี้เข็มทิศมันจะชี้ไปที่ขั้วโลกเหนือจริง ๆ True North ไม่ใช่ขั้วโลกเหนือแม่เหล็ก Magnetic North ที่นักเดินเรือส่วนใหญ่ใช้กัน
อ้าว แล้วมันต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าไม่ระวังหรือไม่เข้าใจความต่างนี้เนี่ย การคำนวณเส้นทางมันอาจจะเพี้ยนไปได้ง่าย ๆ เลย ก็อาจจะหลงทางกันไป
โอ้โห เรื่องเข็มทิศนี่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่เคยรู้ละเอียดขนาดนี้เลย
ค่ะ แล้วสุดท้ายเลยที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดก็คือปัจจัยเรื่องคนเราเนี่ยแหละค่ะ human error กับเรื่องอุปกรณ์ขัดข้อง equipment failure
หมายถึงความผิดพลาดของคน หรือว่าเครื่องยนต์เสียอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ในบริเวณที่การจราจรมันหนาแน่นขนาดนั้น โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ จากความเหนื่อยล้า การตัดสินใจผิดพลาด หรือปัญหาการสื่อสาร หรือเครื่องยนต์ขัดข้อง มันก็มีอยู่แล้วเหมือนเหมือนกับที่อื่น ๆ ทั่วโลกนั่นแหละค่ะ
ก็จริงนะครับ พอการจราจรเยอะ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็เยอะตาม
แต่ประเด็นที่อาจจะสำคัญที่สุดแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจจากข้อมูลนะคะ ก็คือพอเอาสถิติการหายสาบสูญมาเทียบกับปริมาณการเดินทางจริง ๆ ในพื้นที่นั้นเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ ข้อเท็จจริงตรงนี้มันค่อนข้างจะลบล้างความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ไปได้เยอะเลยทีเดียว
โห แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ สรุปแล้วก็คือ แม้ว่าตำนานมันจะยังอยู่ เรื่องเล่ามันจะยังน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้ววิทยาศาสตร์กับสถิติ พอจะอธิบายเหตุการณ์ส่วนใหญ่ได้
ถูกต้องค่ะ คือมันเป็นการรวมกันของหลาย ๆ อย่าง ทั้งปรากฏการณ์ธรรมชาติ สภาพอากาศธรณีวิทยา สนามแม่เหล็กโลก อะไรพวกนี้ บวกกับโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดจากคนหรืออุปกรณ์ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติในที่ที่คนเดินทางเยอะ ๆ นะคะ การมองแบบนี้มันให้คำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลมากกว่า
เข้าใจเลยครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถึงแม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มีสถิติมายืนยันแล้วทำไมไอแนวคิดเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแบบว่าเป็นดินแดนปริศนาอาถรรพ์อะไรพวกเนี้ยมันถึงยังฝังใจคนยังน่าหลงใหลอยู่ในวัฒนธรรมของเราขนาดนี้
นั่นสินะคะ
มันมีอะไรที่ดึงดูดเราในเรื่องลึกลับ หรือปริศนาที่เหมือนจะยังคลี่คลายไม่หมดหรือเปล่า หรือมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติความอยากรู้อยากเห็น หรือความต้องการเรื่องเล่าที่มันตื่นเต้นของมนุษย์เรากันแน่ ก็น่าเก็บไปคิดกันต่อนะครับ